สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่ค่ะ นาแปลงนี้ข้าวดีดเยอะมากๆเลยค่ะ เรียกว่าดงข้าวดีดกันเลยนะคะนี่ ตอนนี้ก็ ตัดเกสรนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเกษตรกร ตอนนี้มีแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศเลยนะคะ ในพื้นนาของแต่ละคนเนี่ยเจอปัญหาข้าวดีดกันทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ได้หาวิธีทางกำจัดกันหลายวิธีบางคนก็ได้ผล บางคนก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะ ซึ่งก็ทำให้เราเสียเงินในการที่จะต้องจ้างคนมาตัด แล้วก็กำจัดได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเกษตรกร ชาวนาของเราไปอีกนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลย นาแปลงนี้คือเรียกว่าเต็มพื้นที่เลยนะคะ มีแต่ข้าวดีดล้วนๆเลยค่ะ น่าเห็นใจมากเลยค่ะ ซึ่งปัญหาข้าวดีดนะคะ เราก็มีวิธีทางที่จะแก้ไขกันได้นะคะ ด้วยการใช้สารย่อยสลาย หมักย่อยสลายเมล็ดข้าวดีดนะคะ ตรงนี้ ซึ่งก็จะช่วยย่อยสลายข้าวดีด แล้วก็หมักฟาง ให้เป็นปุ๋ยอย่างดีในนาข้าวของเราด้วยนะคะ ก็เป็นการกำจัดข้าวดีดอีกหนึ่งวิธีนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ